แค่มาทำจมูกที่จีนทำไมถึงต้องสวนสายปัสสาวะด้วย จริงๆแล้วการสวนสายปัสสาวะหลังทำจมูกที่จีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เพราะว่าเขาจะสวนไปแล้วตอนสลบไปแล้ว ไม่ได้สวนแบบสดๆสาเหตุที่ต้องสวนสายปัสสาวะเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนที่มาทำจมูกที่นี่จะเป็นเคสแก้ค่ะ เคสแก้ทุกคนก็จะเลือกเป็นแบบเทคนิค open ซี่โครงแล้วก็ซิลิโคนเลยก็คือจะไม่ได้ทำกระดูกอ่อนหลังหูหรือว่าซิลิโคนอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้การที่เราผ่าซี่โครงอ่ะมันทำให้เราเจ็บแล้วมันไม่ค่อยสะดวก การสวนสายปัสสาวะตอนที่เราสลบไปก็เพื่อที่จะระบายยาระบายอะไรออกมา สอง หลังจากที่เราฟื้นจากยาสลบช่วง สี่ถึงหก ชั่วโมงแรกเราต้องนอนเฉยๆเพื่อให้ยาสลบหมดฤทธิ์ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้เราก็เลยต้องรอ แล้วพอยาสลบหมดฤทธิ์เราก็อาจจะยังเจ็บซี่โครงอยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้ดึงสายอันนั้นออกทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลที่ดูแลเราอยู่ข้างๆถ้ามาทำจมูกต้องนอนโรงพยาบาลสามวันสองคืนเราไม่จำเป็นต้องสวนจนถึงสามวันสองคืนแล้ววันออกจากโรงพยาบาลค่อยเอาสายสวนปัสสาวะออกได้ส่วนมากสุดก็คือสองวันหนึ่งคืนค่ะอีกวันนึงพอเราพร้อมลุกเดินแล้วเราก็แจ้งผู้ช่วยพยาบาลขอให้เขาออกให้แล้วเราก็เริ่มลุกเดินเพื่อยืดตรงแผลค่ะเพื่อไม่ให้แผลเป็นผังผืดยิ่งลุกเดินเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเหมือนกันการสวนสายปัสสาวะเป็นเพียงแค่ขั้นตอนในการทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นหลังจากที่ออกมาจากการผ่าตัดแล้วก็มึนยาสลบแค่นี้เองค่ะไม่ได้น่ากลัวถ้าสมมติเราอยากเอาออกแล้วเราสื่อสารไม่ได้เรามีล่ามยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ลูกค้าอยู่แล้วมากับเรานี่คือระดับ วี ไอ พี ทุกคนค่ะ